อดีตการผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คู่ดี คู่แท้ ดูด้วยวิธีการไหน คนที่เรากำลังคบอยู่ จะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเป็นคู่แท้ ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายท่านที่ได้ถามกันเข้ามา ว่าวิธีการดูคู่แท้นั้น จะดูด้วยวิธีการใดอย่างไรดี ในข้อนี้นั้นผมก็ต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วนั้นในเรื่องนี้มันก็ไม่มีคำตอบที่ตายตัวสำหรับคำถามนี้ เพราะนอกจากจะมีเรื่องของความเชื่อที่ว่าคนที่จะได้เป็นคู่กันนั้น จะต้องเคยได้ประกอบบุญกรรมร่วมกันมาตั้งแต่กาลก่อน แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นบทสรุปที่การันตีได้จริงๆ ว่าเมื่อเจอกันแล้ว เขาจะต้องเป็นคู่แท้ที่จะครองรักกันได้อย่างยั่งยืนถาวร และที่ได้กล่าวเช่นนั้น ก็เพราะว่ามันมีเรื่องของกรรมใหม่ เหตุปัจจัยใหม่ ที่ตัวของเรานั้นได้สร้างมันขึ้นมาใหม่ในปัจจุบัน ซึ่งก็ทำให้วิบากผลแห่งกรรมที่ได้ทำร่วมกันมานี้ สามารถที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ตลอด แต่ถ้าหากเรามีความต้องการ อยากที่จะรู้จริงๆว่า คนที่เราคบอยู่ในปัจจุบัน คนคนนี้เป็นคนที่ใช่หรือเปล่า ในส่วนของวันเวลานั้น ก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นให้เราได้เห็นคนคนหนึ่งชัดเจนยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ใจของเรานี่แหละครับ ที่จะเป็นผู้ตัดสินใจได้ว่า ใครคือคนที่ใช่ ใครไม่ใช่ สิ่งต่อมานั้นก็คือสติของเราที่จะสามารถบอกได้ว่า จะอยู่ต่อหรือจะไป ในเวลาจังหวะโอกาสที่เหมาะสม กล่าวคือเวลา ใจเรา สติ หากสามสิ่งนี้ได้เวียนมาบรรจบกัน เราก็จะเจอคนที่ใช่ นำไปสู่การคบหาดูใจกัน และช่วงเวลานี้ล่ะครับ ก็คือการพิสูจน์เนื้อแท้ สันดาน ตัวตนของแต่ละฝ่าย ให้อีกฝ่ายได้รู้ ได้เห็น หากยอมรับได้ก็อยู่กันต่อไป รับไม่ได้ เมื่อมีโอกาสใหม่ๆ ก็ต้องจากกันไป มันก็เป็นสัจธรรมระหว่างการคบหาดูใจกัน แต่หากรักใดเกิดขึ้นแล้ว แต่เราไม่ได้ตั้งอยู่ในสามข้อนี้ เป็นความรักที่เกิดจากความเสน่หา ความหลงในรูป การมุ่งหวังประโยชน์ต่ออีกฝ่าย ไม่ใช่ความรักที่เกิดจากความเมตตา อันเป็นการเห็นใจเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ต่อให้รักกันจนปานจะดมฝ่าเท้า ก็จำจะต้องมีเหตุที่จะทำให้ต้องเลิกลากันไปในที่สุด นั่นก็เพราะได้เริ่มต้นด้วยวิธีการที่ผิดตั้งแต่แรก และเรื่องของชีวิตคู่นั้น ก็เป็นเรื่องที่แสนธรรมดาที่จะต้องมีการกระทบกระทั่ง อาจจะเกิดมีการผิดใจทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา และหากว่าต้องทะเลาะผิดใจกันไม่เข้าใจกัน ก็ขอให้ลองนิ่งเงียบ ลองทบทวนตน หากใช่คู่เรารักเราจริงแล้ว เขาก็ย่อมจะไม่จากเราไปไหน ยิ่งเราปล่อยวางได้มากเท่าไหร่ คนที่เขาเป็นคู่เราจริงๆ เขาก็จะกลับมาหาเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งตาม หากเราลองนิ่งเงียบ เพราะเหนื่อยในการวิ่งตามแล้ว เหนื่อยทะเลาะก็ลองหยุดใช้ใจดู แต่ให้ใช้ตากับสมองดูแทน หากว่าเขาใช่คู่ของเราจริงๆแล้ว แม้จะต้องเลิกลากันไปหลายเดือน หลายปี เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเอง ไม่ต้องตามให้เหนื่อย และหากเขาคือคนที่ไม่ใช่จริงๆ เวรกรรมนั้นก็จะผลักให้เขาออกไปจากชีวิตของเราเอง ต่อให้เรายื้อเขาไว้จนกระทั่งตายลงต่อหน้าเขา เขาก็จะต้องไปอยู่ดี ก็เพราะใจของคนนี้ยากแท้อย่างถึง ยามนี้รักก็จงรักกันให้สุด และใครที่เลิกรักไม่ได้ ก็ให้รู้ไว้ว่ารักมันเป็นอย่างนี้ เจ็บอย่างนี้ หากว่าวันหนึ่งที่ความเคยชิน ความรักตัวเองกลับมา ก็อาจจะไม่เหลือที่ว่าง ให้คิดอยากจะกลับไปอีกแล้ว เมื่อเราคิดได้แล้ว ถึงแม้อีกฝ่ายจะมานอนตายอยู่ตรงหน้าเรานี้ อ้อนวอนให้กลับมา เราก็อาจจะมองมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เป็นเรื่องที่แสนธรรมดาของโลก เราก็จึงควรที่จะใช้กำลังของสติปัญญานี้ พิจารณาสัจธรรมความเป็นจริง ให้เข้าใจให้ได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาเป็นทุกข์อีกครับ และก็อย่างที่กระผมได้มีโอกาสเรียนกับท่านผู้ฟัง ไปในหลายๆครั้งแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักของชีวิตคู่ที่จะสามารถประคับประคองให้รักกันและอยู่ด้วยกันได้ยั่งยืนนานตราบแก่เฒ่าชราได้นั้น ไม่ใช่เรื่องที่ว่าคนสองคนจะต้องมีอุปนิสัยใจคอเหมือนกันไปเสียทั้งหมด ไม่ใช่เรื่องของความหล่อสวยหรือทรัพย์สินเงินทองใดๆ ไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งจะต้องปรับเปลี่ยนอุปนิสัย ฝืนทำในสิ่งที่ตนไม่เคยต้องการเพื่อให้สามารถปรับเข้ากับอีกฝ่ายได้ แต่ทว่ามันเป็นเรื่องของการที่คนสองคนนี้จะต้องมีความเข้าอกเข้าใจกัน สามารถที่จะยอมรับทั้งเรื่องที่เป็นข้อดีและข้อเสียในตัวของอีกฝ่ายได้ และก็ต้องสามารถปรับตัวเข้าหากันได้โดยแต่ละฝ่ายนั้น จะต้องพร้อมถอยให้กันได้คนละก้าวเสมอ เมื่อกระทำได้ดังนี้ การประคับประคองชีวิตคู่ให้อยู่ด้วยกันได้อย่างยั่งยืนจนตราบแก่เฒ่าชรานั้นก็สามารถที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ และในโอกาสนี้นั้น ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ชาติที่แล้วได้ทำกรรมใดไว้ เหตุใดชาตินี้จึงได้อาภัพรัก ท่านผู้ฟังครับ หากจะถามว่าเหตุใดชีวิตของเรานี้ถึงไม่ดีถึงไม่ราบรื่น ไม่มีความสุขเหมือนกับคนอื่นๆเขาทั้งทั้งที่เรานี้ก็ไม่เคยได้เบียดเบียนใครหรือทำให้ใครเดือดร้อน ก็ไม่แน่ว่าก็อาจจะเป็นเพราะกรรมที่เราได้เคยทำเอาไว้เมื่อชาติที่แล้ว และถ้าถามว่าได้ทำกรรมใดไว้เหตุใดชีวิตนี้ถึงได้มีเงินไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลัง ในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นกรรมจากเมื่อตอนที่เราได้มีโอกาสทำบุญทำทานแล้วเกิดเสียดายในทรัพย์นั้นเสียดายในของที่จะให้ทานนั้น แล้วสุดท้ายก็ได้แอบหยิบเอาออกมาเก็บไว้ในบางส่วน ไม่ได้ทำบุญทำทานเท่าที่ได้ตั้งใจไว้แต่แรก และการที่จะทำให้กรรมในส่วนนี้เบาบางลงไปได้ ก็คือเมื่อเราได้มีโอกาสทำบุญทำทานก็ให้ทำตามกำลังศรัทธาด้วยจิตใจที่มีความแน่วแน่มั่นคง ไม่มีความเสียดายหรือคอยหยิบเข้าหยิบออก และสำหรับวิบากกรรมของผู้ที่ไม่มีแฟนไม่เจอคู่ดีๆกับเขาสักที นั่นก็อาจจะเพราะเป็นกรรมจากอดีตชาติที่ได้เคยสัญญาว่าจะรักกับใครหรือผู้ใดไว้ เพียงคนเดียวตลอดไปทุกภพชาติแต่ก็เนื่องจากกรรมของทุกคนนี้ก็มีไม่เท่ากัน คนรักที่ได้เคยสัญญากันไว้นั้นก็อาจจะยังไม่มาเกิดหรืออาจจะเกิดก่อนไปแล้วหรือมาเกิดในภายหลัง จึงทำให้ตัวเราไม่พบเจอกับคนรักคนนั้นเสียที และการที่จะทำให้กรรมในส่วนนี้บรรเทาเบาบางลงได้ ก็คือขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอยกเลิกคำสัญญานั้น เพื่อให้เราได้พบเจอกับคนใหม่หรือเนื้อคู่ในลำดับถัดไป และกรรมที่ทำให้ไม่มีเพื่อนแท้ไม่พบเจอมิตรสหายที่จริงใจ ในส่วนนี้นั้นก็อาจจะเป็นกรรมที่มาจากการที่เราได้ทำบุญแล้วไม่ได้ชักชวนคนอื่นให้ร่วมทำบุญด้วย หรือการที่ได้เคยให้ร้ายเคยนินทาคนอื่นคิดอย่างทำอย่าง การที่จะทำให้กรรมในส่วนนี้เบาบางลงได้บ้าง ก็คือเมื่อเราได้มีโอกาสทำบุญประกอบการกุศลใดๆก็ดี ก็ให้ชักชวนเพื่อนให้ไปทำบุญ หรือการตีพิมพ์หนังสือธรรมะ การเผยแพร่ การแชร์สื่อธรรมะในสื่อออนไลน์ หรือการที่เรานี้ทำตัวให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี คบเพื่อนด้วยความจริงใจ การที่ชาตินี้มักจะถูกโกง ถูกขโมยของอยู่บ่อยๆ ก็อาจเป็นเพราะกรรมจากชาติที่แล้วได้เคยโกง เคยเบี้ยวหนี้คนอื่น การคบคนพาล หรือการเคยเป็นผีพนันมาก่อน การที่จะทำให้กรรมในส่วนนี้มีความเบาบางลงได้ ก็คือเมื่อเราได้มีโอกาสทำบุญ ประกอบการกุศลใดๆก็ดี ก็ให้เราได้ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และจะต้องไม่ยืมเงินใครอย่างพร่ำเพรื่อ และจะต้องอยู่ให้ห่างจากการพนันอบายมุขทุกชนิด และก็ขอฝากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ว่า ถึงแม้ว่าผลกรรมจากชาติที่แล้ว จะตกมาถึงชาตินี้ให้เราได้ชดใช้กรรม แต่ทว่าตัวของเราเองนี้ก็สามารถที่จะหยุดก่อกรรมทำชั่ว เพื่อที่จะทำให้ชีวิตในโลกนี้และโลกหน้าของเรานั้น เป็นผู้ที่อยู่ดีมีสุขได้ และหากท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่มั่นคงในคุณความดี หมั่นเพียรประกอบสร้างบุญกุศลบารมีอยู่เป็นนิจ ไม่เพียงแค่ในชาติหน้า ชาตินี้แหละครับ ที่เราจะพบแต่ความสุขความเจริญ และก็ขอย้ำอีกครั้ง ให้ท่านผู้ฟังได้เชื่อเรื่องของการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเข้าไว้ ถ้าเราเป็นคนดี ประพฤติดี คิดดี ทำแต่ในสิ่งที่ดีๆ เรื่องดีๆทั้งหลายก็จะเข้ามาในชีวิตของเราอย่างแน่นอนครับ ทั้งนี้ก็ต้องขอเรียนให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้นำเสนอไปนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลจริงๆ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง วิธีสร้างคุณค่าให้ตัวเอง อยู่ที่ไหนใครก็อยากที่จะเป็นมิตร ท่านผู้ฟังครับ การที่เรานี้รู้จักที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในที่แห่งใดก็ล้วนแล้วแต่มีคนรัก มีแต่คนที่อยากจะเป็นมิตรด้วย ผมก็ขอนำเสนอวิธีการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง อย่างแรกนั้นก็คือการรู้จักที่จะแบ่งเวลาชีวิต ก็ลองนึกดูว่าถ้าเรามัวแต่ทำงาน คิ้วขมวดตลอดเวลา ใครกันที่จะกล้าเข้าใกล้ และหากว่าพอวันหนึ่งเราไม่สามารถที่จะทำงานได้แล้ว หรือเกิดความไม่มั่นคงขึ้นมา เราก็จะมีความรู้สึกที่ว่าไม่เหลืออะไรเลย ฉะนั้นแล้วก็จงให้ความสำคัญ ให้เวลากับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานในวันว่างบ้าง แล้วทุกวันของเราก็จะมีค่าเสมอครับ วิธีต่อมาที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ก็คือการรู้จักที่จะดูแลตัวเองเสมอ เพราะหากว่าเรานี้ละเลยที่จะดูแลตนเอง ก็จะทำให้บั่นทอนความมั่นใจของตัวเองลงไปเรื่อยๆ ก็ขอให้เริ่มที่จะออกกำลังกาย ทำตัวเองให้ดูสดใสขึ้น ก็จะช่วยให้เรานี้มีความรู้สึกสดชื่น มีความมั่นใจในตนเอง และก็จะมีพลังทำในสิ่งที่ดีๆอีกเยอะแยะมากมายครับ อย่างต่อมาก็คือการที่เรานี้มีรอยยิ้มที่จริงใจอยู่เสมอ นั่นก็เพราะว่าการที่เรายิ้มออกจากใจจริงๆนั้น ก็จะแสดงออกทั้งทางดวงตาและก็ปาก ไม่ใช่เพียงมุมปาก ที่ทำไปตามมารยาทเท่านั้น ซึ่งการยิ้มอย่างจริงใจนี้ก็จะทำให้อีกฝ่ายได้รู้ถึงความเป็นมิตร และก็จะรู้สึกถูกชะตากับเราตั้งแต่แรกเห็นเลยล่ะครับ และสมองของเราก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาด้วย ก็จะทำให้เรามองชีวิตในแง่บวกมากขึ้น วิธีการต่อมาก็คือการฟังให้มากกว่าการพูด การที่เราหัดที่จะรับฟังอีกฝ่ายให้มากขึ้น ก็คือการแสดงออกว่าเราใส่ใจคนอื่นขนาดไหน ไม่ควรที่จะพูดขัดจังหวะขณะที่คนอื่นยังพูดไม่จบ เพราะมันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะทำความรู้จักกับอีกฝ่ายมากขึ้น ในขณะที่อีกฝ่ายก็จะมีความเหนื่อยหน่ายที่จะคุยด้วย ตรงกันข้ามกับการที่เราหัดที่จะรู้จักรับฟัง การสบตา การพยักหน้ารับคำ ตอบรับเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังคุย ไม่ว่าอีกฝ่ายนั้นจะเป็นใครก็ตาม ก็จะทำให้ใครต่อใครรู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับเราครับ วิธีต่อมาอย่ามัวเอาแต่คิดถึงเรื่องของตนเองในขณะอยู่กับผู้อื่น และในสังคมปัจจุบันนี้ก็ยอมรับว่าก็คงจะไม่พ้นจากอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ แต่ก็อยากจะขอฝากว่าอย่าได้มัวแต่ก้มหน้าอยู่กับมือถือเลยนะครับ เพราะยิ่งเราตัดโลกภายนอกออกไปมากแค่ไหน ตัวของเราเองนี่แหละครับ ที่จะยิ่งโดดเดี่ยวมากเท่านั้น ก็ขอให้ลองเงยหน้าแล้วใช้เวลาทำในสิ่งที่ชอบ ชีวิตของเรานี้ก็จะมีความหมายขึ้นอีกเยอะ แม้จะอยู่คนเดียว ก็จะทำให้ตัวเรานี้รู้สึกอิ่มใจมากกว่าการสไลด์หน้าจออย่างไร้จุดหมายอย่างแน่นอนครับ วิธีการต่อมาก็คือการรู้จักที่จะวางเป้าหมายอย่างชัดเจนให้กับตนเอง เพราะนั่นก็จะทำให้เราได้รู้ว่าจะมีชีวิตเพื่ออะไร ก็ลองตั้งเป้าเล็กๆก่อน นอกจากเราจะรู้สึกดีขึ้นแล้ว คนที่อยู่รอบข้างนั้น ก็จะรู้สึกว่าเรานี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวครับ วิธีต่อมาการรู้จักให้โดยไม่หวังอะไรตอบแทนกลับมา บางครั้งการที่เราได้ให้อะไรเพียงเพราะคิดที่จะให้เท่านั้น ก็จะทำให้ตัวเรารู้สึกดีอย่างพูดไม่ถูก นั่นก็เพราะเรานี้จะได้ไม่ต้องมามัวเสียเวลาคิดว่าเขาจะตอบแทนอะไรเราอย่างไรบ้าง ซึ่งการที่เราให้โดยที่หวังผลตอบแทนนั้น ก็จะพานทำให้เราคิดว่าตัวเองไม่มีค่า เขาก็จึงไม่เห็นความดีของเรา แต่การที่เรานี้ได้ให้จากใจนั่นแหละครับ มีค่าที่สุดแล้ว สิ่งใดที่ให้แล้วตัวของเราเองไม่เดือดร้อน ก็ขอให้จงให้ไปเถอะครับ เหตุผลแค่สบายใจ เพียงเพราะได้ให้นั่นก็พอแล้ว มันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวของเราเองครับ วิธีต่อมาก็คือการคิดถึงแต่ในสิ่งที่ดีๆ ในทุกๆวันนั้น การที่เรามองโลกในแง่บวก มีประสบการณ์กับสิ่งที่ดีๆ เช่นความรัก อารมณ์ที่สนุกสนาน ก็จะรู้สึกถึงคำว่าเป็นไปได้ มากกว่าคนที่เห็นอะไรต่ออะไรที่ชวนหดหู่อยู่เสมอ ฉะนั้นในทุกๆวันก็ขอให้เราได้จินตนาการถึงความสุข ความสำเร็จและสิ่งดีงามทั้งหลายที่เราได้เคยผ่านมา และสิ่งที่เราอยากจะให้เกิด พยายามทำให้เหมือนกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ และสิ่งเหล่านี้ก็ใช่ว่าจะดีแต่เพียงแค่กับตัวเรา แต่มันก็ยังจะเป็นพลังบวกที่สามารถส่งไปยังคนรอบข้างให้เขาได้รับรู้ได้ และก็จะทำให้พวกเขามีความรู้สึกดีตามไปด้วยได้ครับ วิธีการต่อมานั้นก็คือการที่ตัวเรารู้จักที่จะชื่นชมคนอื่นและตัวเองบ้าง ก็แน่นอนว่าการที่เราชื่นชมและยกย่องคนอื่น ไม่ว่าใครๆเขาก็ชอบกันทั้งนั้น แล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นมองเห็นความใจกว้างของเราอีกด้วย ทั้งยังจะมีความรู้สึกที่ดีกับเรา แล้วคำชมเหล่านั้นก็จะกลับมาหาตัวเราด้วยเช่นกันครับ และวิธีการสุดท้ายก็คือการหัดที่จะยอมรับความล้มเหลวให้ได้ แต่จงอย่าได้ยึดติดไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงความล้มเหลวของใครๆ หรือแม้แต่ของตัวเราเองก็ตาม เพราะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย มีแต่จะทำให้เรารู้สึกไร้ค่ามากขึ้นเท่านั้น และก็ขอให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจไว้ว่า ความผิดพลาดทั้งหลายนั้น มันก็เป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดาที่สามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนทั่วไปและทุกๆคน ก็ขอให้เรานี้อย่าได้เอาความล้มเหลว ความผิดพลาดทั้งหลายในชีวิต มาตอกย้ำบั่นทอนกำลังใจของตนเอง แต่จงให้มันสอนเราและก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมีกำลังใจจะดีกว่าครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี กับท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ